มันข้าวก่ำทำอะไรได้บ้าง มันข้าวก่ำหรือบางท้องที่ก็จะเรียกมันมือเสือสีม่วง มันตีนช้าง มันเลือดนก หรืออาจมีชื่ออื่นๆอีก มันข้าวก่ำเป็นมันพื้นบ้านที่เริ่มหายาก ทางไร่สีสันจึงได้เอาพันธุ์มาปลูกขยายได้ 8 ปีแล้ว เนื้อของเขาก็จะมีสีม่วงแทรกกระจายในเนื้อสีขาว ส่วนสีม่วงของสารแอนโทไซยานินนี้ก็จะมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ มันข้าวก่ำยังมีคุณค่าทางอาหารอื่นๆ เช่นแป้ง โปรตีน แคลเซียม แมกนีเซียม วิตามินซี แล้วก็กรดโฟลิก เนื้อของมันข้าวก่ำก็จะมีความเหนียว มีเมือกลื่นๆ รสชาติคล้ายเผือก แต่มีกลิ่นหอมเหมือนข้าวเหนียวดำ หรือทางอีสานก็จะเรียกข้าวก่ำ วันนี้ไร่สีสันก็จะเอามันข้าวก่ำมาทำตะโก้รับประทาน มาดูกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทำกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตัดใบเตยมาทำเป็นกระทง ไว้สำหรับใส่ตะโก้ของเรากันค่ะ มาดูวิธีทำกระทงใบเตยกัน ก็จะตัดใบเตยเท่ากับความกว้างของส่วนใบที่เราจะทำกระทง เราจะเอาส่วนนี้มาเป็นแบบในการวัด เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอากรรไกรนี่ตัดจากขอบไปจนถึงส่วนกลางที่เป็นเส้นแข็งๆ ก็จะได้ส่วนที่1 ส่วนที่2 ส่วนที่3 ส่วนที่4 แล้วก็ส่วนที่5ตัดส่วนนี้ออกไปค่ะ เราก็จะได้ทั้งหมด5ส่วนตามแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำการพับซ้อนขัดกันไปมาจนได้เป็นรูปกระทง ตามคลิปนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จัดกระทงให้เข้ารูปสวยงาม แล้วก็ใช้ไม้กลัดกลัด เตรียมกระทงใบเตยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำขนมตะโก้กันค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่มันข้าวก่ำลงไป ต้มจนมันข้าวก่ำสุกจนนิ่ม ใช้เวลาสักประมาณ 40 นาที เสร็จแล้วก็เอามันมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ ในสูตรนี้เราก็จะใช้มันข้าวก่ำ 240 กรัม แป้งข้าวเจ้า 30 กรัม แป้งถั่วเขียว 14 กรัม แป้งมัน 16 กรัม หางกะทิ 450 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 90 กรัม น้ำตาลทราย 30 กรัม เกลือ 1/4 ช้อนชา เอามันข้าวก่ำใส่ลงในหม้อ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า แป้งถั่วเขียว แป้งมัน แล้วก็เกลือ น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ค่อยๆเทหางกะทิลงไป เอาสักครึ่งหนึ่งก่อน เวลาที่เราคนก็จะได้คนได้ง่ายๆนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วก็น้ำตาลละลายยังไม่ต้องละลายดีนะคะ แล้วก็เทกะทิส่วนที่เหลือลงไป แล้วก็คนต่ออีกสักเล็กน้อย น้ำตาลไม่จำเป็นจะต้องละลายหมด เดี๋ยวเราเอาไปตั้งไฟกันค่ะ ตอนนี้เราก็จะเอาตัวตะโก้ขึ้นตั้งไฟกวน ก็จะเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อน กวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้สังเกตตัวเนื้อตะโก้เขาก็จะเริ่มข้นขึ้น แต่ก็ข้นยังไม่พอ เดี๋ยวเราจะกวนกันต่อไปอีกหน่อย ข้นขนาดนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาตะโก้ไปหยอดกันค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะหยอดลงถ้วยฟอยล์ SS Number 3001 พอเป็นไอเดียบางคนที่อาจจะเอาไปทำขายนะคะ แล้วก็อีกแบบจะหยอดลงถ้วยแก้วขนาดเล็กๆ จะโชว์เห็นตัวเนื้อตะโก้ที่สวยงาม เป็นอีกไอเดียเวลาเราจัดงานเลี้ยงรับรองแขกเช่นงานวันเกิดวันปีใหม่ พอหยอดตัวตะโก้เสร็จตามสูตร เราจะได้ทั้งหมดตามนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำส่วนของหน้าขนมไว้สำหรับหยอดหน้ากันค่ะ ก็จะมีหัวกะทิ 420 กรัม แป้งข้าวเจ้า 34 กรัม น้ำตาลทราย 15 กรัม เกลือเศษ1/4ช้อนชา แล้วก็ใบเตย 1 ใบ แป้งข้าวเจ้าใส่ลงในหม้อ ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็เกลือ ใส่หัวกะทิลงไปนิดหน่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะกวนให้ละลายนิดนึง คนคนพอให้ทุกอย่างเข้ากันแล้วก็น้ำตาลพอละลาย น้ำตาลยังไม่ต้องละลายดีนะคะ ตามด้วยกะทิที่เหลือเลยค่ะ ใส่ใบเตย เดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งไฟกันค่ะ เราจะกวนส่วนของหน้าขนมไฟกลางค่อนไปทางอ่อน กวนแบบนี้สังเกตดูด้วยนะคะ เขาก็จะข้นขึ้น เดี๋ยวกวนต่ออีกนิดหน่อย ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เอาหัวกะทิที่เรากวนเสร็จมาหยอดที่ตัวตะโก้ หยอดหน้าเสร็จแล้วเอามันข้าวก่ำที่ต้มสุกหั่นเต๋าเล็กมาแปะไว้ที่หน้าเพื่อความสวยงาม แล้วก็เอาหน้ากะทิมาหยอดในส่วนที่เป็นถ้วยแก้ว ถ้วยฟอยล์ทำให้จนครบหมดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อย ตะโก้มันข้าวก่ำ เมื่อชิมรสชาติก็จะได้ตัวตะโก้ที่หอมหวานมันกลมกล่อม อร่อยในเนื้อสัมผัสจากมันข้าวก่ำที่มีความหนึบๆคล้ายเผือก แต่มีกลิ่นหอมคล้ายข้าวเหนียวดำ พอทานพร้อมกับตัวหน้ากะทิเข้ากันอย่างลงตัว มันข้าวก่ำทำอะไรได้บ้าง กับเมนูตะโก้ที่ไร้สีสันยกนิ้วให้เต็ม10เลยค่ะ ทั้งอร่อยและมีประโยชน์ แล้วก็เป็นการอนุรักษ์พันธุ์มันพื้นบ้านไม่ให้สูญหาย แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าสำหรับมันข้าวก่ำทำอะไรได้บ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ